Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันด้วยการพูดถึงคำถามที่นีน่าได้รับบ่อยๆนะคะ จากสาวๆนะคะ จะถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะว่าดูแลผิวยังไงนะคะ ให้ผิวขาวแล้วก็ดูกระจ่างใสสุขภาพดีนะคะ แล้วทุกครั้งที่นีน่าตอบกลับไปนะคะ ก็จะมีอยู่สองข้อค่ะ ข้อแรกเนี่ยจะบอกว่าความขาวของผิวของนีน่าเนี่ยไม่เคยพึ่งเทคโนโลยีไม่เคยพึ่งอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่า นีน่าได้ผิวขาวอันนี้มาตั้งแต่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะที่สำคัญไม่แพ้ผิวตั้งแต่เกิดนะคะ นั่นก็คือการดูแลเอาใจใส่ค่ะ ก็คือเอ่อบำรุงผิวนะคะ ดูแลสุขภาพผิวให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยสำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่ได้ผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำให้ผิวใสได้นะ ความขาวกับความใสเนี่ยแตกต่างกันนะคะ บางคนเนี่ยผิวอาจจะไม่ได้ขาวมากแต่ผิวดูใสดูเปล่งปลั่ง อันนั้นแสดงว่าเขาก็ดูแลได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งการดูแลผิวนะก็จะมีแตกต่างวิธีกันไปนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลากหลายวิธีมากเลย แล้วก็วิธีที่น่าคิดว่าน่ากลัว แล้วก็ไม่แนะนำเลยก็คือการขาวหรือใสแบบเร็วรวดเร็วเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอะไรบางอย่างฉีดอะไรบางอย่าง อะไรก็ตามที่เนี่ยรู้สึกว่าได้ผลเร็วเกินไปที่แบบเห็นเลยอาทิตย์หนึ่งหรือแบบเห็นเลยกินแล้วเห็นวันนี้เลยอะไรเงี้ย เรียกว่าอันนั้นเข้าข่ายน่ากลัวแล้วนะคะ ดังนั้นต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าอะไรที่แบบเห็นผลเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูนิดนึงว่าได้รับมาตรฐานหรือเปล่านะคะ ส่วน หลายๆอย่างที่บำรุงจากภายในนะบำรุงผิวจากภายในเนี่ยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคนะคะ ก็คือว่าอาจจะให้ผลช้านิดนึง อาจจะดูผลช้านิดนึง แต่ว่าเพราะมันเป็นการบำรุงจากภายใน ดังนั้นเราอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าความดีของผิวเราเนี่ยก็จะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น เพราะเราดูแล ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือข้างในร่างกายเราเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนีน่าก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการบำรุงจากภายในเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจนชนิดผงนะคะ และคอลลาเจนแบบผงที่วันนี้น่าจะมารีวิวนะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนีน่าขอมาอธิบายให้ฟังก่อนดีกว่าว่าทำไมตัวนีน่าเองเนี่ยถึงเลือกทานคอลลาเจนชนิดผงนะคะทั้งทั้งที่ตอนนี้ในท้องตลาดเราเนี่ยมีอาหารเสริมหลายประเภทมากมายนะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเจนเองเนี่ยก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบเนาะข้อแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของผิวของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ อายุ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะคอลลาเจนบนผิวเราเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น สิ่งที่แต่ก่อนเรามีหน้าเราเต่งตึงนะคะ มีความยืดหยุ่นหรือว่ามีความกระจ่างใสอะไรเงี้ย ก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะชาวกรุงเทพหรือว่าใครที่ทำงานเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะความเครียดนะคะ การเจอมลภาวะ เจอแสงแดด เจออะไรต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ด้วยความที่คอลลาเจนลดลงอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความหย่อนคล้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะแบบสาวๆที่แบบเริ่มมีตีนกาอะไรเงี้ย เริ่มแล้วนะคะ มีรอยเหี่ยวย่นเนี่ย นั่นแสดงว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยลดลงนะคะ คอลลาเจนคือตัวสำคัญเลยที่ทำให้ของผิวของเราเนี่ยเต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนข้อสองนะคะทำไมจะต้องเป็นชนิดผงนะคะ จริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะ แต่ว่าการที่เป็นชนิดผงเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ดื่มเข้าไปเนาะ ได้บำรุงจากภายใน อย่างเมื่อกี้ที่นีน่าบอกนะคะว่าการบำรุงจากภายในเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นในการบำรุงผิวนะคะ บางทีอาจจะเป็นชนิดครีมเนี่ยทาไปถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้ทานเข้าไปได้บำรุงจากตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนีน่าเชื่อว่าจะเห็นผลระยะยาวมากกว่านะคะ
Audio Jungle.
คราวนี้มารู้จักแบรนด์ที่นีน่าเลือกทานกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนชนิดผงเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะ ยี่ห้อที่นีน่าเลือกนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็น Suntory Milcolla นะคะทำไมนีน่าถึงเลือกแบรนด์นี้ทำไมไม่เลือกแบรนด์อื่นๆ เพราะว่าคอลลาเจนก็มีหลากหลายแบรนด์เนาะ แบรนด์นี้นะคะผลิตนะคะ แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มาจากบริษัทที่ค่อนข้างแบบยอดนิยมในญี่ปุ่นนะ เพราะว่าอาหารเสริมเขาเนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะคะ นั่นก็คือบริษัท Suntory นั่นเองนะคะ สินค้าของเขาเนี่ยจะพัฒนาแล้วก็คิดค้นจากสถาบัน Institute of Healthcare Science ของบริษัท Suntory เองนะคะ แล้วก็ทุกกระบวนการการผลิตนะคะ ผลิตในประเทศญี่ปุ่น ในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี สากลเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพกว่า เก้าสิบ รายการค่ะ Suntory Milcolla ตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่นำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากญี่ปุ่นเลย ที่สำคัญที่สุดคือการันตีเรียบร้อยแล้วว่านิยมในญี่ปุ่นจริงๆ ที่น่าบอกนะ ก็คือขายได้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสาม ล้านกล่องนะคะ ที่ญี่ปุ่น คือสาวๆญี่ปุ่นนี่คือทานกันเยอะมากๆ ใครไม่มีถือว่าเชยเลยนะเนี่ยว่านะ เราก็ถ้าอยากสวยเหมือนสาวญี่ปุ่นเราก็ลองดูกันได้นะคะ คราวนี้นะคะมาพูดถึงส่วนประกอบกันบ้างดีกว่าที่สำคัญหลักๆนะที่อยู่ใน Suntory Milcolla ตัวนี้นะคะ อย่างแรกนะคะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือคอลลาเจนเพปไทด์นะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยจะมีคอลลาเจนเพปไทด์ถึง ห้าพัน มิลลิกรัม นะคะ ที่เขาเขียนบนกล่องเนาะว่า ห้าพัน มิลลิกรัม เนี่ย คือต่อหนึ่งซองนะคะ ปริมาณนะคะ และที่สำคัญที่สุดอันนี้เนี่ยว่า เป็นเป็นสิ่งที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆนะคะ นั่นก็คือเอ่อจะมีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ เป็นหนึ่งในหกสิบเท่านะคะของคอลลาเจนทั่วไป ซึ่งการที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมไปใช้ได้ง่ายนะคะ กว่าโมเลกุลขนาดใหญ่ๆนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทานอาหารที่มีคอลลาเจนเยอะๆนะคะ นั่นจะมีโมเลกุลขนาดใหญ่กว่านะคะ ซึ่งทำให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่ายเท่าที่ควรนะคะ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะคะสำหรับคอลลาเจนแบบอื่นๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกมีคอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัม นะคะ เป็นปริมาณที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในร่างกายที่ต้องการใช้ในแต่ละวันนะคะ ส่วนส่วนประกอบอย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วแหละว่าวิตามินซีเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณของเราดูกระจ่างใสดูเปล่งปลั่งนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมคอลลาเจนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งในหนึ่งซองนะคะจะมีปริมาณวิตามินซีเนี่ยเทียบเท่ามะนาว สองจุดห้า ลูกเลยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือแคลเซียมค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเนาะว่าจริงๆแล้วแคลเซียมเนี่ยเป็นส่วนช่วยสำคัญนะคะที่ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเขาก็บอกมานะว่าในหนึ่งซองเนี่ยมีปริมาณแคลเซียมเนี่ยค่ะเทียบเท่าประมาณเราได้ดื่มนมหนึ่งแก้วเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือปริมาณแคลอรี่ค่ะต่อหนึ่งซองจะบอกว่า low calorie มากๆนะคะ มี ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่เองต่อหนึ่งซองนะคะ ซึ่งซึ่งถือว่าแบบต่ำมากๆนะคะ ใครที่กังวลเรื่องน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าทานตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคอเลสเตอรอลต่ำนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็พูดถึงส่วนประกอบนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของตัว Suntory Milcolla ไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวนีน่าจะมาชงให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ตรงนี้คือที่สะดวกมากๆตรงนี้เนี่ยที่เขาจะเขียนว่า Open เนาะ คือหลายๆซองหลายๆแบบเนี่ยเขียนว่า Open เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้นะคะ อันนี้เปิดได้ง่ายแน่นอน เปิดเลยปุ๊บฉีกทันที คือแพคเกจิ้งญี่ปุ่นมันดีอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลามันบอก Open ได้ก็คือ Open ได้จริงๆนะคะ นี่ เนี่ยอยากให้เห็นว่าตัวผงของ Suntory Milcolla เนี่ยมีความเล็กละเอียดมากๆนะคะ อย่างที่นีน่าบอกว่ามีปริมาณโมเลกุลเนี่ยหนึ่งในหกสิบเท่านะคะของคอลลาเจนทั่วๆไปนะคะ ซึ่งละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็กลิ่นนะ คือดมอย่างเงี้ยเหมือนกลิ่นนมผงเด็กเลยอะ คือถ้าใครชอบทานนมนะน่าจะชอบกลิ่นนี้ คือเนี่ยสำหรับตัวนี้เองนะชอบทานนมอยู่แล้วนะ คือถือว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ น่าจะใส่แก้วเนาะ แล้วก็เทส่วนที่เหลือนะคะ ปึ๊บ พอใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บปกตินี่นะก็ จะใส่น้ำค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องทานกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ คืออย่างที่น่าบอกว่ากลิ่นมันเหมือนนมเลยอะใครจะใช้แทน Coffee Mate นะคะ ในการใส่ในกาแฟนะคะ ในโกโก้ก็ได้นะ ในตอนเช้าของแต่ละวัน เพราะว่ากลิ่นมันเนี่ยจะเป็นกลิ่นเดียวกับนมเลยนะคะ ใช้แทน Coffee Mate ได้เลยนะคะ กินง่ายมากๆ แต่ตัวนี้เองเนี่ยเนี่ยชอบกินกับน้ำเปล่า เพราะว่าปกตินีน่าเป็นคนไม่ชอบดื่มน้ำเปล่านะคะเนี่ยรู้สึกว่าน้ำเปล่าไม่มีรสชาติคือจืดๆนะ พอใส่ตัวคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปนะคะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นของความเป็นนมๆอ่ะนีน่าชอบอยู่แล้วนะคะ เราอย่ารอช้าค่ะ เราต้องดื่มโชว์นะคะ รสชาติอย่างที่น่าบอกคือ รสตัวรสเองเนี่ยจะเป็นรสจืดนะคะ คือไม่มีรสชาติหวานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่ากลิ่นค่ะ กลิ่นที่เราได้รับเนี่ย จะเป็นกลิ่นเหมือนนมเลยอะค่ะ คือถ้าใครชอบดื่มนมอย่างที่น่าบอกนะ น่าจะชอบอยู่แล้วนะคะ หมดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ให้ดูด้วย ก้นแก้วเนี่ยจะไม่มีคอลลาเจนที่หลงเหลือเป็นก้อนๆอะไรเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่มันละเอียดจริงๆนะคะ แล้วก็คนผสมง่ายมากทุกอย่างจะละลายเข้ากับน้ำหมด แล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้น้ำที่น่าใช้เป็นน้ำเย็นด้วยนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องผสมกับน้ำร้อนนะคะ ทีนี้พูดถึงคุณสมบัตินะคะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ของตัว Suntory Milcolla ก็แล้วนะคะ ดื่มโชว์ให้ดูก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะอยากทราบนะว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แพงไหมนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ จะบอกว่ามีซองอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้นีน่าชงนะ จำนวน สิบห้า ซองนะ แต่ละซองเนี่ยจะมีปริมาณ เจ็ด กรัมนะคะ อย่างที่บอกก็หนึ่งวันกินหนึ่งซองได้เลยไม่มีปัญหานะคะ ใน สิบห้า ซอง หนึ่ง กล่องนะคะ จะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งถ้าคิดแล้วก็จะตกประมาณซองละ หกสิบหก บาทนะคะ เอิ่ม พูดถึงราคาเนี้ยมาสรุปกันดีกว่าว่าความประทับใจส่วนตัวของนีน่านะคะ ที่ได้ลองทานมาแล้ว Suntory Milcolla เนี่ยจำนวนหนึ่งเดือนด้วยกันนะคะ นีน่าชอบอะไรมากที่สุดนะคะ ข้อแรกเลยต้องบอกว่ารสชาติค่ะ เอ่อ รสชาติเนี่ยดีจริงๆ คือไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีกลิ่นหอมนมๆนะ ถ้าใครชอบนมเนี่ยอันนี้คือทานง่ายมาก แล้วก็ทานแทนแบบ Coffee Mate ได้เลยนะคะ ชอบทานกาแฟหรือชอบทานโกโก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถใช้อันเนี้ยแทนได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยเองทานกับน้ำเปล่าก็ทานง่ายมากๆนะคะ สำหรับรสชาติของตัวนี้ถือว่าผ่านมากที่สุดในโลกนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่างที่สองนะคะคือเอ่อคุณประโยชน์ที่ให้ต่อผิวของเรานะคะ อย่างที่น่าพูดไปตอนต้นนะคือให้สูงสุดจริงๆนะคะ ด้วยส่วนประกอบที่มีทั้งคอลลาเจนเพปไทด์นะคะ มีวิตามินซี แล้วก็มีแคลเซียมนะคะ ถือว่าหนึ่งซองซองเดียวเนี่ยคือจบเลยในแต่ละวัน ถือว่าได้ดูแลผิวเราแล้วเรียบร้อย แล้วที่สำคัญอย่างที่เราบอกว่าหนึ่งซองมีแค่ ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักจะเพิ่มนะคะ อย่างที่สามนะคะก็คือเรื่องคุณภาพแล้วก็ราคาค่ะ คุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยบอกไปแล้วเนาะว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บริษัทที่ยักษ์ใหญ่เลยอะอย่าง Suntory นะคะ แล้วก็พอมาเทียบกับราคานะคะนี่นะว่าคุณภาพขนาดนี้นะคะ ราคาต่อซอง หกสิบหก บาทในวันเดียวนะคะเนี่ยว่าถือว่าไม่สูงจนเกินไปนะเนี่ยเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนที่รักความสวยงามเนี่ยน่าจะกล้าลงทุนนะคะในสิ่งสิ่งนี้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือสะดวกต่อการพกพานะคะ อย่างที่บอกว่าซองหนึ่งเนี่ยเล็กจิ๋วแค่นี้เนาะ ปกติอะสมมตินะเอากระเป๋าให้ดูสมมติเนี่ยถือกระเป๋าเล็กๆอะนะคะ พกได้ไหมปึ๊บ <laughs> แต่ละวันก็หยิบขึ้นมานะคะ ออกไปกินข้าวข้างนอกที่ไหนนะคะ หยิบขึ้นมาใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่กาแฟนะ ได้เลยพกพาง่ายมากๆนะคะ ส่วนเรื่องความประทับใจนะคะ ในด้านสภาพผิวของนีน่าหลังจากทานตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่านีน่าเนี่ยทานร่วมประกอบกับการที่นีน่าใช้สกินแคร์ต่างๆ ปกติอยู่แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอได้เริ่มทานมาเดือนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็โอเค คือผิวหน้านีน่าเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ถ้าจะเห็นคือจะมีความเงามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่งหน้าง่ายมากยิ่งขึ้น มีความชุ่มชื่น แล้วก็สิวอุดตันแต่ก่อนที่น่าจะมีช่วงเนี้ยก็ลดลงนะคะ แต่ขอย้ำเนาะว่ามีปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบด้วยกันนะคะ ทั้งในเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ การใช้สกินแคร์นะคะ นอนหลับให้เพียงพอเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือ Suntory Milcolla ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีขายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเนาะ สามารถเข้าไปดูนะคะ รายละเอียดสินค้าหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ ที่ขึ้นให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะคะ หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็สามารถโทรไปที่ call center เขาได้นะคะ นีน่าขึ้นเบอร์ให้ดูแล้วเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์เนาะ กด subscribe นีน่าด้วยนะคะ หรือว่าเข้าไปดูผลงานนีน่านะคะ อื่นๆได้นะคะ บน Facebook Fanpage นะคะ ไอ จี นะคะ หรือว่าในเว็บไซต์นีน่าเองนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ninabeautyworld ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ